สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY มาถึงช่วงอาทิตย์นี้ได้อะไรมานะครับผม รอบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าได้อะไรมากันบ้างครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ Unknown Party ช่องที่จะเห็นเรื่องเดียวเกมของ
มาครับผมที่อย่างแรกเป็นตัวเกมนี่เลย เกมกันดั้มแต่ว่า ถ่านมันตุยเย่ไปแล้ว แล้วก็สต็อกถ่านหมดเนี่ยลังถ่านทำความสะอาดไปเยอะแล้วนะ ก็ยังเขียวอยู่ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดมันอีกรอบหนึ่ง เป็นของแท้นะ มีมีตาบันไดนะ ไม่รู้ว่าติดไม่ติดเขาเลยขายมาเป็นซากมา เดี๋ยวเราลองดูว่าติดไม่ติด ถ้าติดเดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกเล่นให้ดูนะ ได้นักบอลมา ใครรู้จักบ้าง เมสซี่ครับผม ใส่ชุดบาซ่า มาพร้อมแจ็คเก็ต แกะให้ดูดีกว่า มันแกะยากแกะไม่ออก แล้วก็ตัวนี้เป็นโรนัลโด อันนี้น่าจะดูได้อยู่มั้ง เออ อันนี้แกะได้ อ่ะเมื่อกี้มัน โอ้โห มันแน่น แน่นจัดเลย อุ๊ย อะไรหล่นมาไม่รู้ นี่ หน้าเหมือนป่ะ หน้าเหมือนป่ะ ใส่ชุดฟุตบอลโลกนะ น่าจะเป็นโปรตุเกสป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เป็นจุดขยับนะ แล้วก็มีฐาน มีลูกฟุตบอลครบ เดี๋ยวขอเก็บก่อน อะไรมันร่วงมาไม่รู้ แล้วก็สเกลเตอร์จากดราก้อนบอล อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมาเป็นจากตัวอะไรนะ มีกดน่าจะมีไฟมีเสียงมั้ง นี่ใส่หัวแล้วก็จะเป็นแว่นแบบนี้ อันนี้ถ่านตัวเย่เหมือนกัน ยังไม่ได้สต็อกถ่านไว้เลย มา เรามาดูกันที่ตัวเล็กกันบ้าง เริ่มจากไอแมวนี่ก่อนเลยครับผม มันมีสองสีนะ ที่จริงมันมีเซต น่าจะเป็นเซตแมวกวักอะ่ะ มันก็จะเป็น แมวกวักสไตล์ญี่ปุ่นเก่าๆ มีที่เท้าแขนอย่างนี้ นี่เท้าแขนนะ แล้วก็มี กล่องเงิน นี่วาง ไม่รู้มันมาเป็นยังไงอะไรเหมือนกัน ก็เลย มันมีซ้ำสีเดียวกันสองตัว เป็นเซต Rider Black ตัวนี้สวย รายละเอียดดีนะ นี่ แล้วก็เรียวโม ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ จากอิกิโตเซนที่มีตัวคันอูอ่ะ อันนี้เป็นเรียวโม นี่ เป็นงานฉากนะ แล้วก็เป็นสัตว์อสูรจาก Final Fantasy งานฉากใหญ่เบิ้ม อลังการ อันนี้ที่จริงปีกมันงอไปหน่อยนะ เดี๋ยวต้องไปดัด มันมีสองตัว นี่ที่จริงปีกมันต้องประมาณนี้ มีสองตัวมา เป็นสัตว์อสูรจากภาคไหนไม่รู้นะ เพราะว่ามันก็เยอะจำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ฉากใหญ่อลังการมาก อันนี้บาฮามุต ส่วนอันนี้ Final เหมือนกัน แต่ชื่ออะไรจำไม่ได้ละ เป็นสามหัวนะ งานมันเขาละเอียด detail ดีมากเลย ใครสายเก็บสัตว์อสูรนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ได้เดวิแมนจุดขยับเป็นแบบจุดขยับเล็กๆนะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ขยับได้หมดนะ ปีกแขนอะไรขยับได้อิสระเลยนะ แล้วก็มีมือเปลี่ยนมา มีฐานให้ยืน เนี่ยในในฐานมันเขียนว่า Micro Size Action Figure Series เป็นเป็นซีรีส์เดียวกับ Micro Man อะ แล้วก็ได้ก็อดซิลล่าโดนกัดหาง ฉากนี้ ผมเห็นไม่ได้เพราะผมชอบเนี่ย โดนหนอนกัดหางแล้วร้อง แล้วก็สัตว์ประหลาดจากเรื่องอุลตร้าแมน แต่อันนี้มาเป็นแบบ detail สวยๆเลย คุณคุ้นตากันไหมผมก็คุ้นนะตัวเนี้ย สวยมาก แล้วก็ได้ลามู เป็นเกาะแก้วตัวใหญ่นะ แมวได้เพิ่มอีกตัว แมวหลอดเหยียบสีเราเป็นคนทำสีเวลาเห็นอะไรแบบนี้มันก็ อยากซื้อต่อให้มีแล้วก็อยากซื้อซ้ำ อันนี้งานฉากอากิระใครรู้จักมั่ง เป็น รอบที่แล้วที่เราได้ตัวระเบิดระเบิดมา มันน่าจะเป็นมาจากอันเดียวกันก็คือตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันจะสยองสยองหน่อยนะ เนี่ยแบบนี้ เป็นการ์ตูนที่เก่ามาก แล้วก็ได้ตัวนี้มา มันคืออะไรไม่รู้ แต่มันน่ารักดี มันนั่งตรงนี้ได้ แล้วก็ได้พวงกุญแจวิญญาณแมว มันมีที่จริงมันขาดไปตัวหนึ่งนะ เสียดายมากเลย เป็นตัวที่อยากได้ด้วย เป็นตัวสีขาวแล้วก็เป็นตาสองสี นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้สีดำใช่ไหมสีดำสีดำได้สีดำซ้ำมานะ แล้วก็อันนี้นี่ ถ้าได้สีขาวโกนแล้วมันเป็นตาสองสีนะแจ่มเลยอันนี้ไม่ใช่ได้มาแค่นี้ มันเป็นแบบ วิญญาณแมวอย่างเงี้ย น่ารักดี แล้วก็ได้ของเด็ดมาครับผมเป็น จาก Toy Story เป็นไอตัวเด็กอะ ตุ๊กตาเด็กโดนโมเป็นแมงมุมปีศาจแต่อันนี้มาในทีมฮาโลวีน เจสซี่ตัวนี้สวย มันเล็กนะแต่รายละเอียดดีแล้วก็ได้เล็ก อันนี้ไม่ค่อยเห็น เป็นท่านั่งน่ารักมาก แล้วก็นี่ครับผมของแรแว่นขยายที่เคยบอกว่าไม่ใช่แว่นขยายดิแว่นกล้องส่องทางไกลจาก Toy Story มันก็หายากอยู่นะอันนี้มาจากเซตเดียวกันเนี่ยที่จริงมาเป็นกล่องใหญ่ๆนะแต่อันนี้เขาแยกมาที่จริง เห็นตั้งแต่มันเป็นกล่องใหญ่ๆแต่ว่ามันมีแบบพวกปลานีโม่อะไรอย่างเงี้ยมันผมไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยเล่นก็เลย รอเขาแยกเนี่ยพอเขาแยกก็เลยไปเหมามาแต่เสียดายขาดหมาสปริงมั้งขาดอีกหลายตัวเลยก็เลยเอาตัวหลักๆมาก่อน ตัวเล็กๆก็มีเท่านี้เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ๆกันบ้างว่าได้อะไรมา ได้เกมสวิตมือสองมาถูกจัด นี่ข้างในกล่องก็จะมีเกมมีที่ใส่ขาด้วยนะเอาไว้ออกกำลังกายกับที่บ้านได้ ซื้อไว้ก่อน ออกตอนไหนไม่รู้ แล้วก็ไฟฉายขยายสมองได้มาอีกแล้วเป็น เขาเรียกว่าเป็นไฟโคมไฟแล้วกันเป็นโคมไฟที่มันสามารถเอาไอ้ตรงนี้ออกมาได้ไปเสียบกับคอมเสียบกับอะไรก็ได้นะ นี่แบบนี้มีสองแบบให้เลือก ได้แบบนี้มาลองแกะดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่องของหรือจะส่อง figure เอาไว้ถ่ายรูปก็สวยดี ได้กิกกี้งาน เอส เอช เอฟ ป่ะใช่ เอส เอช เอฟ เป็นกิกกี้จุดขยับตัวนี้เมื่อก่อนเคยอยากได้แต่ว่า มันก็ยังแพงอยู่นะตอนนี้ได้มาถูกๆแล้วก็เลยจัดมา อันนี้เป็นกิกกี้เหมือนกันแต่เป็นชุดผ้านี่เป็นอย่างนี้มันเป็นชุดผ้านะเป็นตัวเป็นตัวโครงข้างในเป็นเนื้อคนแล้วก็มีชุดผ้าอันนี้ไม่เคยเห็นเลยก็เลยเอามาเพราะว่า ตั้งแต่เล่นของเล่นมาเนี่ยไม่เจอเลย มันชื่อว่า Hyper Hyper Hobby Dash ห้า Hyper Hero Real Action Doll Collection แปลก แกะให้ดูข้างในก็ได้ เพราะว่ามันแกะมาแล้ว นี่ เป็นประมาณนี้ แล้วก็มีชุดมีหมวก สวยดี แล้วก็ที่คาดผมมาริโอ แต่ไม่ได้ใช้ค่านะ เราซื้อมาเก็บสะสมเพราะว่า เอาจริงมาริโอผมก็ สายตรงเหมือนกัน ชอบเหมือนกันมาริโอ นี่ Super Nintendo World ของแท้นะ จาก Universal Studio เป็นที่คาดผม แล้วก็ได้ตัวนี้ Succubus สุดสยิว ตอนนี้ของเพิ่งออกก็เลยเข้ามา ถ้ามีเวลาจะมารีวิวให้ดูนะ จะมาพร้อมกับ part เท้าเสริมต้องซื้อแยกนะ ไอตัวแรกอะที่จริงมันมีสองสี มันมีสีขาวใช่ไหมตัวหนึ่งแล้วก็เป็นสี อันนี้เป็นสีแดง นมตุ้มๆเหมือนกัน แต่ว่ารอบแรกอะเขาไปทำไงไม่รู้ขามาไม่ครบสักที ทุกวันนี้ก็ยังรออยู่นะ ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะได้ขามาเพิ่มเลยนะ ก็เลยอะ ทำใจ แล้วก็ รอ หวังว่าจะได้นะ เพราะว่าถ้าช้ากว่านี้อาจจะ หาซื้อลำบาก เพราะตอนนี้มันยังพอซื้อได้อยู่แต่ว่าราคาขาแม่งขึ้น ขาขึ้นเป็นไงล่ะ เป็นคำเป็นที่มาของคำว่าขาขึ้นนะ อันนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาแกะรีวิวให้ดูแล้วกัน และก็นี่ครับผม สามสิบ เอ็ม เอส ที่มาของคำว่า สามสิบ เอ็ม เอ็กซ์ ซีรีส์นี้นี่คือ สามสิบ minute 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 sitter ก็คือ เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นกันพาใช่ป่ะ เป็นตัวที่ต้องประกอบใช่ไหม เราสามารถประกอบเสร็จได้ภายใน สามสิบ นาที แต่ถ้าผมต่อเป็นวันแน่นอน เพราะว่ากว่าจะมานั่งเก็บเกเก็บอะไรอย่างเงี้ย มันมีซีรีส์เนี้ยที่ปกติไม่ได้ซื้อนะ ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ที่ซื้อเพราะว่าถูกถูกใจดีไซน์ของตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือมันจะออกมาเป็น เซตนะไอตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีฟ้า อีกสีฟ้าสั่งไปแล้วมันยังไม่มา อันนี้มาก่อน นี่ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ วางแล้วเดี๋ยวว่าจะเอามาต่อทำสีดู ดีไซน์มันสวยอ่ะ ก็เลยต้องซื้อนี่ เดี๋ยวเราไปดู ไม่รู้ว่าจะเป็นรอบสุดท้ายไปนะ เดี๋ยวเรารอไปดูกันอีกรอบเลยดีกว่าครับผม
One day later.
มาครับผมรอบสุดท้ายของอาทิตย์นี้ครับผมมาดูอย่างแรก เอาตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่ามันหักง่าย ตัวนี้เป็นนินจาที่เซ็กซี่ครับผมไม่ใส่เสื้อในเกงใน นี่สังเกตเขาจะมีร่องมี อะไรโผล่มานะ แล้วก็ได้นาฬิกา จากเรื่อง Monster ครับผม เป็นแบบนี้ ปึ๊บเปิดออกมานี่ เป็นแบบนี้ แต่นาฬิกามันขิดไปแล้วน่าจะแบตหมด ไอ้พวกนี้เป็นงานจากตู้คีบตุ๊กตานะเมื่อก่อนผมเคยไปคีบอยู่ก็จะเป็นกระป๋องอย่างเงี้ยแล้วเราก็คีบมามันก็จะตกลงมา ได้หมาอันเนี้ยสวยเพราะว่าไอตัวนี้เลย action เนี่ย ชื่อพูโตว่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ได้หมาสปริง อันนี้หนักๆเลย ได้มาลิน กาชาปอง ตัวนี้ตัวเด็ดด้วย แต่ที่จริงผมมีครบเซตไปแล้วนะ อันนี้เป็นเซตสองนะ อันนี้ได้มาเพิ่มก็โอเค อันนี้ก็ได้เพิ่มมา โมโม อันนี้เกาะแก้ว ชื่ออะไรนะ อะไรวะ ช็อต ช็อตเลย นึกชื่อไม่ออก ชื่ออะไรนะ ลูลูอะไรวะ สักอย่างนี้แหละ อยู่ดีๆก็ลืมชื่อ อันนี้จากดราก้อนบอล อันนี้ตัว main ครับผม ไม่เคยดูไม่เคยอะไรชอบ character ล้วนๆเพราะมันเป็นสาวแก้ว ชื่อมิกะ รู้แต่ชื่อนี่ ที่เขาจะมีน้องสาวคล้ายๆกันแต่เป็นผมสีเหลือง แต่ว่าจะมีจุกข้างบนสองอัน ได้เซตหมีภู เอ ได้เลมหรือแรมเนี่ยอ่ะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ฐานมันอะ ไม่รู้ว่าใช่ปะนะ เพราะว่าเดือยมันเกินมาเนี่ย ถ้าถามมันไม่น่าจะเป็นเกินอย่างนี้ ได้จากเรื่องฟูจิ อันนี้เป็นเรื่องลูปิน ตัวละครฟูจิโกะ อันนี้เหมือนกับได้แถมมา แล้วก็ได้กล่องสุ่มดันดาดานมาอันนึงแกะแล้ว ได้เป็นตัว พระเอกโอคารุนนี่ เป็นยางนะ เดี๋ยวนี้เขาทำ figure เป็นยาง ที่วางแก้ว อีวาเกเลียนศูนย์หนึ่ง แล้วก็ได้ดิจิมอนเป็นตัวยางแต่ว่าเอาตั้งนะ นี่ได้แบบนี้ ฟืบ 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 แล้วก็ได้โซนิโกะ หายากอยู่ อันนี้ได้เปโกะพวงกุญแจแต่เก่ามากฝุ่นเขอะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย เดี๋ยวต้องเอามาเช็ดหน่อย ได้รถอีวาเกเลียน นี่มากับกล่องนี้ ได้รถจูราสสิกพาร์คเป็นของโทมิก้านี่ เป็นรถเหล็กนะ เขาทำเหมือนจริงมากเลย แต่อยากจะถอดตรงนี้ออกมาทำสีมากเลย แต่ว่าไอ้พวกนี้ถ้าถอดแล้วมัน เขาตอกมาเลยอะถ้าเราถอดก็คือเสียเลย ถ้าเราไม่ใช่สายแบบโมรถจริงๆนะ ถอดลำบาก ได้แคปซูลดราก้อนบอลสองอัน อันนี้เรื่อง World Harem ที่พระเอกต้องเป็นผู้ชายเหลือรอดไม่กี่คนแล้วต้องไปอาจึกอาจึกสาวๆเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ นี่อันนี้หายากอยู่ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็นิเกะ อันนี้ได้ซ้ำมารอบที่แล้วได้เพิ่มมา นี่อันนี้ก็เป็นนิเกะโซดาโซดา อันนี้ชุนหลีตอนโดนช็อต ตอนแรกก็พยายามดูตัวอะไรสังเกตจากชุดเอาโครงชุดน่าจะเป็นชุนหลี แล้วก็ได้งานจับฉลากนี่เป็นฟูจิโกะขับมอไซค์งานจับฉลากงานเก่านะหายากอยู่แต่ว่าให้นั่งยังขี่ไม่ได้เพราะว่ากำลังซ่อมแฮนด์อยู่แฮนด์มันหัก นี่สวยๆเลย ได้เซ็ตและ item ครับผมทามิย่ามานี่ หายากนะ ปกติมาเจอแค่ตัวอย่างเงี้ยยากแล้วแบบเป็นแพ็คยากกว่า ได้นี่ครับผมคลาวจาก Final เจ็ดได้ถูกจัด แล้วก็ สวัสดีครับผมคาเมนไรเดอร์เป็นที่สวมมือนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ได้ คิว พี Limited นี่เอาอันนี้กลับด้าน นี่ คิว พี Limited ปี สองพันสอง กับ สองพันสาม สามตัวตัวแรกเป็นนักมวยปั้มตัวที่สองเป็นโมฮอค ตัวที่สามเป็นคล้ายๆเอลวิสน่ารักมากเลยเป็นตัว Limited นะ อันนี้ร้านที่รู้จักกันเขาปล่อยมา แล้วก็ได้เอฟเฟกต์จีนอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ สีแดง อันนี้เอฟเฟกต์ฐานแตก เป็นสีนี้ แล้วก็ได้ Figma Rare ครับผม นี่ สองสี่เก้า คิดเลียวอิน เป็นซีรีส์ที่ คู่กับตัวนี้ผมมีตัวนี้แล้ว ก็หามานานมาหาหลาย นี่เป็นชินจังไรเดอร์ ตัวเป็นอย่างนี้ ครบเซตมีสี่ตัว เราได้จุดจบมาเลยเอาให้มันจบ ไม่งั้นถ้าตามหานะยากอันนี้ วี สาม ตอนแรกนึกว่าจะมีกิกกี้อยากได้กิกกี้ด้วยผมชอบกิกกี้แต่ว่าไม่มีกิกกี้ แต่ตัวนี้ชอบสุดเลยไรเดอร์แบ็ก งานเขาทำดีนะเข็มขัดมีรายละเอียดด้วยนะ รอบนี้หมดครับผม ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอันนี้เลยของแรหายากมาก เออ ไปแล้วครับ